สวัสดีครับห่างหายกันไปนานนะครับ คนใช้มีดนะครับ วันนี้ผมก็ จะมาพูดคุยกันเรื่อง มีดใช้งานอีกสักครั้งหนึ่งนะครับที่ ผมใช้อยู่ประจำนะครับแล้วก็ทำมาไว้นานแล้วนะครับ ผมมีอยู่หลายเล่มนะ ส่วนใหญ่ผมจะทำด้ามเขาไว้นะครับด้ามเขากวางไว้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นมีด เขาเรียกว่ามีดเหน็บนะครับ รูปทรงทางเมืองกาญนะครับ อันนี้ก็เป็นมีดมงนะครับซึ่งได้มานานแล้ว มีดมง อ่ะมาคุยเล่มนี้กันดีกว่านะครับอันนี้เป็นมีดใบมีดประมาณ ยาว9นิ้วนะครับใบมีดยาว9นิ้วนะครับ ด้ามทำจากเขากวางนะครับ คั่นด้วยหนังนะครับ หนังให้ ซ้อนกันเป็นชั้นๆนะครับ ผมชอบอันนี้ ผมจำมาจาก มีด ยามสมัยก่อนนะครับที่แถวหลังกระทรวงเขาจะทำด้ามแบบนี้ครับ เอาหนังมาซ้อนกันเป็นชั้นๆนะครับแล้วทำเป็นด้าม แต่อันนี้ผมเอามาทำเป็นแบบ หน้าหลังนะครับแล้วก็อันนี้อลูมิเนียมผมไปซื้อมานะครับแล้วมาทำ ตรงนี้นะครับกระบังตรงนี้นะครับ safeguard ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ผมก็ทำ เองนะครับแต่ใบมีดนี่สั่งตีจาก ลำปางนะครับ เมื่อก่อนสลาทันที่ช่างตีดาบนะครับเมื่อก่อนตอนนี้ดังไปแล้วนะครับ ช่างสลาทันนะพ่อทันประพันธ์แสนใหม่ดังไปแล้ว อันนี้ก็เกือบ20 ปีแล้วครับตอนนี้เล่มนี้ผมตีมานะครับ ก็ทำฝัก นะครับทำฝักใส่นะครับ มีด ที่ นักนิยมไพรนะครับนิยมติดตัวเนี่ย สำหรับผมนี่ ผมจะชอบใบมีด ตั้งแต่9นิ้วขึ้นไปนะครับถึง13นิ้วนะครับ โดยประมาณนะครับแล้วก็ น้ำหนัก จะต้องไม่หนักเกินนะครับ และก็ความหนา ไม่ควรเกิน3มิลนะครับ มีด มันไม่จำเป็นที่จะต้อง หนัก หรือหนาขนาดนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้งานเป็นนะครับเราใช้งานที่ว่าเราระมัดระวังนะครับ ระมัดระวังการใช้คมมีดนะครับ การฟันนะครับเราต้องระวังครับใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ แล้ว ใบมีดความคมนี่ผมจะนิยมความคมที่ พอเหมาะพอสมนะครับ1ปาดเฉือนได้ฟันได้นะครับถ้าเราทำคมมากเกินไปทำคมบางจนคมเป็นมีดโกนนะครับ มันจะสึกหรอง่ายนะครับมันจะ ตรงคมนี้มันเวลาไปกระทบของแข็งอะไรเนี่ยเพราะว่า มันเล็กไงครับ มันก็จะเกิดรอยบิ่นรอยล่อยแล้วก็ทื่อได้ไวนะครับแต่ถ้าเรา รับคมแล้วเราพับคมลงนะครับ พับคมลง ให้มีความคมพอประมาณนะครับ หั่นได้เฉือนได้ตัดได้ฟันได้ ตรงนี้ การรักษาคมจะนานกว่านะครับ จะนานกว่า สังเกตดู ใบมีดอุตสาหกรรมต่างๆนะครับ เขาจะ ความคมเขานี่เขาจะ ค่อนข้าง เขาเรียกว่าอะไรองศานะครับองศาค่อนข้าง สูงนะครับ แล้วก็ เวลาตัดเวลากระแทกอะไรเนี่ย มันจะไม่เสียหายนะครับแต่มีดเนี่ย ตรงคมนี้ยิ่งบางเท่าไหร่ยิ่งบางเท่าไหร่ยิ่งเกิดความเสียหายนะครับ บางคน มีดดีๆบางๆนะครับคมๆนะครับ กรีดกระดาษชั่วๆเนี่ยเอาไปฟันไม้ อันนั้นโชว์เนาะไปฟันไม้นี่คมก็อาจจะเสียนะครับมันไม่ใช่เป็นความบกพร่องของมีดนะครับเป็นความบกพร่องของคนใช้นะครับที่ใช้ ไม่ค่อยทนุถนอมนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เรื่องฝักนะครับฝักนี่ผมจะนิยมเป็นฝักไม้นะครับฝักหนังนี่เวลาเมื่อก่อนเคยใช้นะครับเวลาเดินทางเข้าป่าเข้าดงเนี่ยฝนตกใส่มันย้วย มันบวมมันอืดนะครับแล้ว ใบมีดก็หลุดง่ายนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ทำให้ใบมีด เป็นสนิมได้ง่ายด้วยครับฝักหนัง ถ้าดูแลไม่ดีนะครับแต่ความสวยในอยู่ในที่อากาศแห้งอย่างประเทศหนาวก็คงจะไม่มีปัญหานะครับหรือว่าเขาจะใส่ผ้าอีกชั้นหนึ่งก็ได้ นะครับ ในส่วนในเรื่อง การนำพานะครับติดตัว บางคนก็นิยมเป็นหูร้อยเข็มขัดนะครับ เมื่อก่อนผมก็เคยใช้นะครับ <laughs> แต่ใช้ไปแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบนะครับเพราะว่ามันโทงเทงแล้วก็มันแกว่งนะครับแล้วเกะกะ ผมก็เลยใช้หันมาใช้แบบสมัยดั้งเดิมที่ ชาวบ้านในป่าในดงเขาใช้กันนะครับคือ มัด เชือกนะครับ แล้วก็ผูกเอวนะครับผูกติดเอวหรือ จะผูกสะพายคือมันสามารถแปลงได้หลากหลายนะครับอย่างเช่นสะพายเนี่ยนะครับ เราก็ผูก ง่ายๆเลยครับเนี่ย ผูกเชือกแบบนี้นะครับ ให้ พอเหมาะพอเหมาะแล้วก็ สะพายได้นะครับ จะเอากระชับแค่ไหนก็ได้นะครับนี่ แล้วก็ลังเชือกตรงที่ผูกนี้ให้มันกระชับเข้าหรือถ้าเราจะ เข้าเอวเราก็ผูกรอบเอวได้นะครับผูกแล้วก็มัด เวลาปลดก็ง่ายนะครับมันสะดวกนะครับอันนี้ก็ขอแนะนำนะครับลองไปใช้ดูนะครับ การผูกแบบนี้ก็ผมก็จะผูก แบบ ผูก สอดประสานนะครับมันจะแน่นนะครับแน่นเนี่ย ทำบ่าไว้รับสักนิดหนึ่งนะครับทดลองดูนะครับผมว่าไม่ผิดหวังนะครับ การนำพาจะ ดีขึ้นคล่องตัวขึ้นนะครับแล้วก็ มันจะทำไม่แกว่งนะครับไม่แกว่งนะครับเพราะว่ามีดของเราค่อนข้างใหญ่เนาะแต่ถ้าเป็นมีดเล็กๆใบ5นิ้ว อันนั้นก็ สอดเข็มขัดก็เหมาะสมนะครับ แต่ถ้าสอดเข็มขัดขนาดใบ5นิ้วผมจะนิยม สอดแบบขวางอย่างนี้นะครับ ถ้าห้อยลงอย่างนี้มันก็ เคยทำมาแล้วนะครับผมว่ามัน เวลาเรานั่งเวลาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่สะดวกนะครับ มันไปทิ่ม มันไปลังนะครับ แบบขวางดีที่สุดไอ้นี่เวลาเราผูกอย่างนี้เนี่ย มันได้หมดนะครับจะผูกข้างหลังก็ได้เอาไว้ข้างหน้าก็ได้ ผมก็เลยแนะนำวิธีการผูกมีด รัดฝักหรือว่าผูกเพื่อนำพาเนี่ย แบบนี้สะดวกกว่านะครับ แล้วก็ พลิกแพลงเอาได้นะครับ ก็วันนี้ คุย กันเรื่องมีดเล่มนี้ นะครับ ให้ข้อมูล หรือว่า ให้ข้อมูลเรื่องฝักเรื่องใบนะครับไปแล้วนะครับแล้วก็การ นำพาการผูกเชือกนะครับแทนการร้อยเข็มขัดนะครับ ก็ลองพิจารณาดูกันนะครับ ครับ วันนี้ก็สวัสดีไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ